โดนคู่กรณีครับเรียกค่าทำขวัญครับค่าเสียเวลาแบบนี้ครับประกันเขาคุ้มครองให้เราหรือไม่ครับเราต้องจ่ายไหมฮะ ในส่วนของค่าทำขวัญนะครับที่คู่กรณีครับเขาเรียกร้องครับค่าทำขวัญค่าเสียเวลาครับเป็นคำฮิตติดปากที่เรียกกันเองนะครับ ในทางกฎหมายครับไม่มีครับและกรมธรรม์ครับในประกันครับทุกบริษัทครับเขาไม่ได้มีให้ครับเพราะว่าประกันครับเขาก็จะให้ครับในส่วนของค่ารักษาพยาบาลครับค่าเสียหายทางทรัพย์สินนะครับ ค่าขาดประโยชน์ครับจากการใช้รถนะครับถ้าเกิดว่า ท่านนะครับจะจ่ายให้เองครับยังไงครับรอเจ้าหน้าที่ประกันครับเข้ามาก่อนครับเพื่อให้เขา เจรจาหาข้อตกลงกันก่อนครับเพราะไม่งั้นครับเขาอาจจะเจอครับคนแบบคู่กรณีครับที่เข้าหัวหมอครับเขา เรียกร้องครับเวลาที่เราจ่ายไปแล้วครับเราไม่สามารถครับที่จะ มาเรียกเก็บกับทางบริษัทได้ครับถ้าเกิดว่าเจอลักษณะแบบนี้ครับเรามีประกันครับสิ่งที่เราครับพอจะคุยกับเขาได้ครับที่เห็นบ่อยๆครับก็คือในเรื่องของค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถครับตัวนี้ครับที่ทางบริษัทครับที่เขาดูแลให้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเขามาขอเรียกร้องครับอยู่ที่ท่านนะครับถ้าเกิดว่าท่านเห็นใจครับท่านก็สามารถให้ได้ครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่สามารถครับที่จะเบิกกับบริษัทได้ครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับจะนำคำถามท่านมาตอบให้หายข้องใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ